สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะเอามาฝากกันเหมือนเดิมในช่วงแรกของรายการนี่ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวว่ากันในเรื่องของกรมชลประทานนะครับจะบริหารจัดการน้ำอุปโภคและบริโภคอย่างไรให้เพียงพอตลอดทั้งปีนะครับได้พูดคุยกับคุณธเนศ สมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าอนาคตครับเรื่องของพลังงานสะอาด กำลังจะกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์อัครรังสีผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานในฐานะอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้ ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงิน เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกค้าของธนาคารออมสินภายใต้โครงการที่ชื่อว่า วินัยดีมีเงินนะครับซึ่งจะเป็นการมอบเงินเป็นของขวัญพิเศษให้ลูกค้ารายละ หนึ่งพัน บาทนะครับให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ใช้บริการสินเชื่อในวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทแล้วก็มีประวัติการชำระหนี้ดีติดต่อกันต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับ ไม่เคยมีการปรับโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์แล้วก็มีสถานะหนี้ปกติคือค้างชำระไม่เกินสามสิบวันธนาคารจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเฉพาะผู้ที่มีบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นชื่อของตนเองเท่านั้น ยกเว้นบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์แล้วก็บัญชีร่วม ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะกดรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเพื่อเป็นการมอบของขวัญและก็กำลังใจให้กับลูกค้าที่มีวินัยในการผ่อนชำระหนี้ที่ดีนำไปใช้เป็นเงินทุนเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพหรือว่าใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลด้วยกันเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเบ้นวักเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ขอเชิญชวนนะครับเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วย โดยผู้ที่สนใจสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินก็ได้นะครับแอปพลิเคชัน MyMo สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เอ็ม วาย เอ็ม โอ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับโดยธนาคารได้เปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับเข้าร่วมโครงการดังกล่าวโดยผ่านทางช่องทางของธนาคารออมสินสองช่องทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยช่องทางแรกคือเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วก็ช่องทางที่สองเป็นแอปพลิเคชัน ของธนาคารออมสินนะครับแอปพลิเคชันชื่อว่า MyMo เอ็ม วาย เอ็ม โอ นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่า โครงการคุณสู้เราช่วยซึ่งธนาคารออมสินได้เปิดให้ลงทะเบียน ผ่านทางช่องทางของธนาคารออมสินซึ่งจะมีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับคำถามคือว่าช่องทางสองช่องทางเนี่ยคือช่องทางอะไร ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่ารายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณวรรณพรสาโรจน์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องราวของกรมชลประทานกับเรื่องการบริหารน้ำจะบริหารอย่างไรให้อุปโภคกับบริโภคในเพียงพอตลอดทั้งปีนะครับพูดคุยกับคุณธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณธเนศครับ
ครับ สวัสดีคุณพิรพัฒน์และผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ผมไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับชลประทานเนี่ยนะฮะถ้าจะบริหารจัดการน้ำให้ได้ทั้งปีเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับคุณธเนศ
คืออย่างนี้ครับ คือชลประทานเนี่ยครับ มันก็ต้องประกอบไปด้วย มันก็ต้องมีระบบชลประทาน
ฮะ
ระบบชลประทานเนี่ย ถ้าเกิดเราพูดกันง่ายๆเลยนะ คือต้องมีแหล่งกักเก็บน้ำก็คืออ่างเก็บน้ำ
อ่าครับ
นะหรือจะเป็นบ่อน้ำอะไรก็ได้ฮะ พอมีตรงนั้นปุ๊บ มันก็ต้องมีระบบกระจายน้ำ
อืม
จะเป็นระบายลงสู่แม่น้ำนะครับ จากแม่น้ำก็มีคลองชลประทาน หรือคลองอะไรที่ส่งไปทางเกษตรกร
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แต่ตรงนี้ครับ แล้วพอถึงเกษตรกรปุ๊บนะครับ อันนั้นคือเรื่องของการเกษตรนะครับ
อ่า
ในเรื่องของการบรรเทาภัยด้านน้ำเนี่ย เราก็ใช้ระบบชลประทานนี่แหละครับ เขื่อนก็ใช้ในการ กักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน
ครับ
นะครับ เพื่อลดอุทกภัย แล้วก็อีกการประการคือลดช่วยลดลดอุทกภัย อีกประการหนึ่งคือพอเก็บน้ำเต็มที่ฤดูฝนครับ ฤดูแล้งเราก็เอาน้ำจากเขื่อนเนี่ยครับมาใช้
อืม
ครับ โดยระบายน้ำผ่านแม่น้ำมานะครับ หรือระบายเข้าสู่ระบบชลประทาน ระบบคลองน้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรนะครับ
ฮะ
อันนี้ก็คือ นิยามสั้นๆนะครับของระบบชลประทานนะครับ
อ่าครับครับครับ ครับเชิญต่อเลยฮะเชิญต่อเลยฮะ
ก็คือไอ้ตรงระบบตรงนี้ครับในการบริหารจัดการน้ำนั้นนะครับหลังจากที่เรามีระบบชลประทานแล้วเนี่ยระบบการกระจายน้ำหรือระบบการการที่จะ ระบายน้ำแล้วเนี่ยนะครับในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานเองเนี่ยนะครับหรือทั่วๆไปเลยนะฮะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นการบริหารจัดการน้ำเป็นสองฤดูด้วยกันนะครับเมืองไทยมีมีสามฤดูใช่ไหมครับฤดูแล้งฤดูฝนฤดูหนาว นะครับแต่ในแง่ของกรมชลประทานในการบริหารจัดการน้ำนะครับก็จะมีฤดูแล้งกับฤดูฝน นะครับคือฤดูแล้งนะครับ อ่าฤดูฝนก่อนนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยครับจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับก็จะเป็น อ่าเอ้ย โทษนะครับหนึ่งพฤษภาถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม
อ๋อไม่ใช่ปฏิทินปีใหม่นะฮะ
นะ ไม่ใช่ปฏิทินปีใหม่ครับคือฤดูฝนเนี่ยหนึ่งพฤษภาถึงสามสิบเอ็ดตุลาคม
ครับครับ อ่าครับห้าเดือน
นะครับก็เป็นการบริหารจัดการน้ำฤดูฝน ส่วนการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน
อืม
นะครับถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับไอ้นี่คือคือปฏิทินทั่วไปนะครับของในภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
ครับ
ภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคใต้นะครับคือฤดูกาลก็จะขยับไป
ครับ อ่าไม่เหมือนกัน
นะเห็นว่าไม่เหมือนกันเช่นภาคใต้เนี่ยฤดูฝนก็จะเริ่มเดือนสักเดือนพฤศจิกายน
ครับ
นะพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาธันวามกรานะครับ แล้วก็แล้วก็มันภาคใต้จะเป็นฝนแปดแดดสี่ครับฝนแปด
อ่าระนองใช่ไหมฮะอืม
แดดสักสี่เดือนประมาณนี้ฮะซึ่งตรงนี้ครับมันก็จะกลายเป็นฤดูกาลที่ไม่ไม่เหมือนไปนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีสองฤดูกาลหลักๆซึ่งการบริหารจัดการน้ำตรงนี้ครับมันต้องเป็นลักษณะของฤดูแล้งต่อฤดูฝนต่อฤดูแล้งฤดูแล้งต่อฤดูฝนไปเรื่อยๆครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้น้ำจากเขื่อนนะครับเขื่อนเนี่ยนะครับเก็บน้ำฤดูฝนไว้ใช้ฤดูแล้ง นะครับน้ำในเขื่อนจะใช้ฤดูดูแล้งทั้งหมดก็ไม่ได้ก็ต้องสำรองไว้ต้นฤดูฝน
ครับ
เพื่อใช้ในการเพาะปลูกหลักของประเทศก็คือส่วนมากเราจะทำนาปรังเอ้ยนาปีครับในช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูกาลหลัก
ฮะ
นะครับตรงนี้นะครับส่วนการทำนาหรือเพาะปลูกในฤดูแล้งเนี่ยหรือนาปรังเนี่ยจะเป็นการแค่ เพิ่มพูนรายได้
อ่าครับ
ซึ่งถ้าเกิดน้ำในฤดูฝนแล้วกักเก็บได้มากพอฤดูแล้งก็สามารถเกษตรกรก็สามารถเพิ่มพูนรายได้ได้
อืม
นะผมยกตัวอย่างนะครับเช่นในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนะฮะเราจะมีอยู่สี่เขื่อนหลักแล้วกันโดยเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นเขื่อนทางตอนเหนือตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ
นะครับคือเขื่อนภูมิพลก็อยู่จังหวัดตากเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์
ฮะ
เขื่อนภูมิพลก็กักเก็บน้ำที่มาจากเชียงใหม่ครับก็ลงเขื่อนภูมิพลทั้งหมด นะครับอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยก็มาจากแม่น้ำน่าน
อ่า
นะครับก็ลงเขื่อนสิริกิติ์ทั้งหมดนะฮะซึ่งตรงนี้ครับอาจจะเห็นว่าจากการที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอุทกภัยที่ภาคเหนือในตรงแถวเชียงใหม่เองหรือน่านเองนะครับน้ำทุกหยดก็ลงเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์ทั้งหมด
ครับ
นะครับทำให้มันไม่มาเติมเจ้าพระยาตอนข้างล่างตั้งแต่
อืม
จังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลงมาตรงนี้คือน้ำที่ท่วมภาคเหนือในจังหวัดน่านในเชียงใหม่ก็ไม่มีผลกระทบต่อภาคกลาง
อืม
อันนี้ครับคือวัตถุประสงค์ของของเขื่อนที่มีอยู่ นะนั่นคือการจัดการน้ำที่กักเก็บในฤดูฝน นะครับซึ่งปีนี้ครับเรามีน้ำมากพอสมควรนะฮะเราก็มาจัดสรรบริหารจัดการน้ำสามารถที่จะวางแผนการทำนาปลังคือการเพาะปลูกเพื่อดูแล้งนะครับในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือพูดง่ายๆคือในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ครับ
ในฝั่งของแม่น้ำปิงนะครับในจังหวัดเขาพิโลกพิจิตร
อ่า
นะครับก็แถวแม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่าน
ครับอ่าถ้าเกิดลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยปิงวังยมน่านมารวมเป็นเจ้าพระยาสายหลักที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับแล้วเราก็มีเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทเป็นตัวบริหารจัดการ
ครับ
อ่าตัวแบ่งน้ำนะครับก็ทำให้จังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีสุพรรณบุรี นะครับมีการเพาะปลูกการทำนาปรัง
อืม
อ่าซึ่งปีนี้ครับเราวางแผนการทำนาปรังไว้เนี่ย ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาถึง หกจุดสี่เจ็ด ล้านไร่เนี่ยมากที่สุดในรอบห้าปีที่ผ่านมาเลยนะ
มันเป็นผลจากน้ำเยอะไปฮะ
คือเพราะว่า มีผลต่อน้ำเยอะเราก็มีน้ำต้นทุนพอ
อ๋อ
น้ำต้นทุนพอปุ๊บเราก็วางแผนให้เกษตรกรเนี่ยตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยเขาก็อยากให้ ทางกรมชลประทานผ่านไปทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยอยากให้กรมชลประทานเนี่ยวางแผนให้เกษตรกรเนี่ยที่รับอุทกภัยไปแล้วเนี่ยเพาะปลูกไวๆฮะเริ่มทำนาไวๆรีบเพาะปลูกฮะคือปีนี้ก็ทำนาไวมาก นะครับแล้วก็ พื้นที่เพาะปลูกก็จะมากที่สุดในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ
กับ
ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าก็เป็น ค่อยๆภายใต้วิกฤตที่อาจจะเกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่แต่ก็ส่งผลประโยชน์ในบางพื้นที่จากน้ำท่วมตรงนั้นเช่นเดียวกันในฤดูแล้ง
อืม
ตรงนี้ฮะมันจะวนๆกันอยู่ประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่แล้งก็น้ำเยอะอะพี่
ใช่ครับใช่ครับคุณวิรพัฒน์ ครับ
ครับที่
แต่แต่ปีนี้ปีนี้ก็ปีนี้ก็ยังห่วงแถวแถวนครราชสีมาฮะเนื่องจากปีแล้วฝนเยอะหมดนะครับเว้นแถวแม่น้ำมูลนะฝนไม่เยอะ
อืม
จังหวัดนครราชสีมาครับตรงแถวลำตะคองเองตอนนี้มันมีสามสิบเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ
โอ้ไม่พอแน่
มันมันมันไม่พอสำหรับการเกษตร
ใช่
ที่พืชฤดูแล้งแต่ว่าเราก็ต้องจัดสรรเพื่อการอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะการประปาในเขต นครราชสีมา
ครับ
ให้เพียงพอต่อฤดูซึ่งตรงนี้เราวางแผนไว้แล้วก็จะใช้เพียงพอแล้วแต่ก็ต้อง
อ่า อันนี้หมายถึงหมายถึงว่าไม่ใช้เพื่อการเกษตรเลยถูกไหมฮะ
ในบางพื้นที่นะ นาปรังปลูกไม่ได้ครับแต่พืชเล็กใช้น้ำ
นาปรังไม่ได้อ่านาปรังไม่ได้
พืชใช้น้ำน้อยอาจจะใช้ได้บ้างพืชผักใช้ได้บ้างเล็กน้อย
นานาปีมันจะได้เหรอฮะ
นะแต่นาปรัง ไม่นาปรังนะครับไม่ได้เลย
นาปรังไม่ได้เลยใช่แต่ว่านาปีมันจะทำได้เหรอฮะ
นาปีก็ต้องรอนู่นอีกครับ
ใช่ไหมฮะ
รอน้ำฝนเป็นเกษตรน้ำฝนอย่างเดียว
โอ้อีกนานเลย
ในพฤษภาหน้าอีกนานฮะยังเราเราเอาฤดูแล้งนี่ก่อนดีไหมครับ
อืม อ่าฮะเอาให้รอดก่อนอ่าอ่าอ่า
เอาน้ำ เอาเอาเอาลำตะคองเองต้องช่วยเป้าหมายเราคือต้องช่วยจังหวัดนครราชสีมาให้ให้สมบูรณ์ที่สุด
กับ อืม
ครับแต่ปีนี้เราโชคดีครับในเขต อี อี ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นแถวประแสนะจังหวัดระยองอ่างเก็บน้ำเขตประแสจังหวัดระยอง
กับ
หนองปลาไหลจังหวัดระยองนะครับหรือแม้กระทั่งอ่างเก็บน้ำบางพระ ซึ่งเป็นน้ำต้นทุนหลักของในเขตชลบุรีครับตอนนี้เรามีน้ำเกิน
อ่ากับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในเขต อี อี ซี เองเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลครับน้ำเขต อี อี ซี ปีนี้ ไม่ขาดแคลนแน่นอนนะ
กับ
ครับตรงนี้ครับ
ครับเอ่อทางนั้นคุณจะต้องแยกทีละลุ่มน้ำใช่ไหมจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นถ้าเกิดผมไล่เรียนอย่างนี้ว่าภาคกลางเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับคุณธเนศ
ภาคกลางเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำพื้นที่การเกษตรแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ย
อ่าทำเกษตรได้ทำนาปรังได้
ในฤดูแล้งเนี่ยในฤดูแล้งเนี่ยเรายังห่วงน้ำด้านคุณภาพน้ำด้วยไง
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีช่วง
อืมใช่ใช่
น้ำทะเลหนุนเนี่ย ในช่วงของฤดูแล้ง
ฮะ
โดยเฉพาะเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยมีแน่นอน
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเราต้องเราต้องคิดนะว่าน้ำที่มาผลักดันน้ำเค็มเนี่ย มันไม่มีฝนสักคิดว่าฝนไม่ไม่ไม่มี
อ่าสมมติไม่มีเลย
ฝนไม่มีเลยนะครับคิดว่าคิดได้เลยครับว่าไม่มีเลย
ไม่มีเลย ครับ
นั้นเนี่ยการลำเลียงน้ำจากเขื่อนมาเนี่ยฮะเขื่อนภูมิพลอยู่จังหวัดตากนะครับเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ใช่
น้ำต้องวิ่งมาที่ปทุมธานีเนี่ยครับใช้เวลาประมาณ ร่วมๆสิบถึงสิบสี่วันนะฮะ
ถึงห้าหกร้อยกิโลไหมฮะหรือไกลกว่านั้นอีก
โอ้น่าจะน่าจะไกลกว่าเนาะ
ไกลกว่าเพราะมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาใช่ไหมมันไม่ใช่ทางตรง
เลี้ยวไปเลี้ยวมามันคดเคี้ยวฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
มันรถรถก็วิ่งวันหนึ่งแล้ว
อ่า
น้ำวิ่งมันไม่ได้แน่นอน
สิบห้าวัน
อ่าประมาณสิบถึงสิบ สิบถึงสิบห้าวันได้ครึ่งเดือนฉะนั้นในการวางแผนเราเนี่ยนอกจากน้ำเพียงพอแล้วเนี่ยสำหรับทุกภาคส่วนแล้วเนี่ยยังต้องคำนึงถึงคุณภาพน้ำด้วย
อ่าครับ อ่าครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงเราเราถึงระบายน้ำมาจาก จากเราต้องคิดย้อนไปเนาะน้ำวันนี้เราต้องคิดย้อนไปสิบห้าวันที่แล้วเราจะส่งน้ำยังไงปล่อยน้ำยัง
อ่า ครับ
ไง ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระบายตามให้ถูกจังหวะน้ำขึ้นน้ำลงน้ำทะเลสูง
อืม
ซึ่งเดือนหนึ่งก็จะขึ้นสูงสุดต่ำสุดประมาณสักสองครั้งนะข้างขึ้นข้างแรมฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำยังไงครับถ้าเกิดเราผมผมน้ำเยอะก็จริงในเขื่อนเยอะจริงแต่เราจะระบาย มากๆมาตลอด
ไม่ได้
ก็การประหยัดน้ำมันเป็นการทิ้งทะเลโดยสิ้นเหตุ
อ่า
โดยโดยโดยไร้ประโยชน์ ฉะนั้นคือมันก็ต้อง ส่งแบบปล่อยมากมั่งน้อยบ้างจากเขื่อนนะฮะ
ครับ
เพื่อใช้นอกจากเพื่อการเกษตรแล้วเนี่ยก็ต้องใช้รักษาคุณภาพน้ำแต่ว่าเราจะปล่อยปริมาณมากๆมันก็เป็นการไม่ประหยัดน้ำครับฉะนั้นถึงแม้น้ำจะเยอะ
อืม
เราก็ต้องประหยัดเช่นเดียวกันครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะ อยากจะปล่อยเท่าไหร่ก็ปล่อยให้มันเอาทิ้งไว้ก่อนทิ้งมาก่อนแล้วก็ มันก็มันก็ช่วยได้นี่แต่บางครั้ง จากสิบเราอาจจะลดเหลือแปดอย่างเงี้ยก็ประหยัดสองแล้วครับตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นครับในการที่จะให้บริการ
ครับ อ่าครับ
การบริหารน้ำจากอ่างเก็บน้ำครับ
ฮะ อย่างภาคกลางเนี่ยเอ่อภารกิจของภูมิพลสิริกิติ์นะครับยังมีภารกิจของเอ่อเขื่อนนเรศวรใช่ไหมฮะที่พิษณุโลกแล้วก็ยังมีของป่าสักอีกเนี่ยเราจะบริหารจัดการด้วยวิธีการที่มีวัตถุประสงค์แตกต่างกันหรือเปล่าหรือว่าคล้ายๆกันฮะหรือว่าช่วยกันฮะคุณธเนศ
คือคือคืออย่างนี้ฮะคือเขื่อนภูมิพลอยู่จังหวัด
ตาก
ตากเขื่อนคือแม่น้ำปิงแล้วกันนะ
ใช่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 
คือแม่น้ำปิงนะครับเขื่อนสิริกิติ์อยู่แม่น้ำน่านนะครับฉะนั้นปิง
ครับ
วังก็มีเขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมา
อ่าอันนั้นเขื่อนเล็กอืม
นะครับมีลุ่มน้ำมีลุ่มน้ำเดียวคือยมเดี๋ยวสักพักยมก็จะแห้งนะครับเพราะมี
ฮะ
มีเขื่อนข้างบนฉะนั้นเนี่ยต้นน้ำที่มาจากทั้งปิงวังและก็น่านเนี่ยรวมมาตรงนี้ครับมีผลต่อการจัดการที่จะมาที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างท้ายจังหวัดชัยนาทลงมา
อืม ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ในการแผนในการจัดการเนี่ยครับ คืออย่างที่ผมนำเรียนว่าทั้งทั้งหมดเนี่ยครับเขื่อนภูมิพลเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งเป็นเขื่อนหลักในการระบายน้ำจากตอนเหนือมาช่วยภาคกลางเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาครับอย่างคุณภาพน้ำเนี่ยใช้ประมาณสักสิบถึงสิบห้าวันอย่างเงี้ย นะครับมันใช้นานครับ
ฮะ
เขื่อนฉุกเฉินเนี่ยเราใช้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ
อ๋อ
เพราะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยอยู่จังหวัดลพบุรีนี่เองครับ
มันใกล้กว่าเยอะเลย
สามารถเปิดระบายมาไม่ถึงสองวันครับก็ช่วยปัญหาตรงนี้ได้
เหรอฮะ อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าถ้าตรงนั้นเราปล่อยมาแล้วก็เกิดมาเกิดฉุกเฉินขึ้นมา
ครับ
นะครับไม่เป็นไปตามคาดไว้เกิดความเค็มลุกล้ำหรือคุณภาพน้ำไม่ดีหรือน้ำไม่พอเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยครับจะเป็นตัวที่ช่วยเร็วที่สุด
อ่าครับ
นะแต่แต่ว่าเราจะไม่ตอนนี้เราจะไม่ใช้เป็นหลักๆเราจะใช้แต่ตัวบนก่อน อ่าเขื่อนตอนบนก่อนเพราะนอกจากเขื่อนตอนบนครับความจุเขื่อนภูมิพลหมื่นล้านนะครับสี่กิจเก้าพันห้าร้อยล้าน
อ่า
นะครับเขื่อนป่าสักในแค่พันล้านเองนะครับ
โว้
หนึ่งสิบเองนะครับ
ห่างกันเยอะ
ฉะนั้นเนี่ย เราต้องใช้อ่างเก็บน้ำหลักๆก่อนนะครับภูมิพลเศรษฐกิจที่ระบายจากปิงมาก่อน เขื่อนอ่า เขื่อนเศรษฐกิจที่มาจากน่านมาก่อนอย่างเงี้ยฮะเพื่อมาส่งมาตรงกลางโดยใช้เขื่อนป่าสักในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
ครับ อืม
แต่ฉุกเฉินเส้นโอไม่ไหวแล้วความเค็มประปาทำไม่ได้แล้วปทุมธานีเขื่อนป่าสักนี่ครับต้องดั้มลงมาเลยช่วยกัน
อ๋อ
สองวันถึงอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวตัวที่เราต้องใช้ในการจราจรเหมือนกันนะฮะใช้ใช้หลัก
ครับ ภารกิจไม่เหมือนกันอืม
ภารกิจที่มัน ภารกิจเหมือนกันแต่ใช้ในช่วงเวลาที่อาจจะ
เสริมกันนะฮะ
แตกต่างเสริมเสริมกัน
อ๋อ โอเคเข้าใจอืมครับ
ภารกิจเหมือนกันหมดครับแต่ใช้เสริมเสริมกัน
อ่าครับ
ครับต้องเหมือนเหมือนเราสับสลับจราจรนะครับจะมาทางไหนเท่าไหร่มาทางไหนเท่าไหร่
อ่า
นะฮะแล้วมารวมกันเป็นเท่าไหร่ตัวนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้หรือไม่อย่างไร
อ่าครับครับทีนี้ถ้าขึ้นไปทางเหนือตอนบนเนี่ยเหนือเขื่อนสิริกิติ์ไปแล้วเนี่ยมันจะมีอ่างเก็บน้ำเล็กๆน้อยๆอยู่เยอะใช่ไหมฮะเพียงพออันนี้เพียงพอ
ครับ ใช่เยอะครับเยอะครับ ตรงนี้ก็มันก็ใช้ในเขตพื้นที่ของเขาอะครับ
อ๋อฮะฮะ
ตรงตรงเนี้ยในสิ่งที่เนี่ยเดี๋ยวคุณพิรพัฒน์ถามถูกต้องเลยครับเพราะว่าไอ้น้ำพวกนี้ครับคือมันจะมาลำน้ำจริงแล้วเข้าสู่มันจะมีระบบคลองเขาเรียกในเขตชลประทาน
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งน้ำระบายจากเขื่อนเนี่ยถ้าผ่านระบบคลองเนี่ยผมมีความมั่นใจเนาะว่าน้ำจากเขื่อนมันจะพอในใช้ในพื้นที่ในระบบคลองตรงนั้นแหละ
อ่าครับ
แต่พื้นที่ที่มันคลองไปไม่ถึงเนี่ยที่มันมีแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นบ่อน้ำอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
อ่ามันก็คือเต็มจริงอ่ะแต่ว่ามันไม่ไม่มากอ่ะ
มันอยู่ได้ไม่ถึงปี
เขาเรียก เขาเรียกพื้นที่นอกเขตชลประทาน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะตรงนั้นผมว่าอาจจะมีบางพื้นที่แหละเพราะทุกปีแหละเขาเรียกพื้นที่เขาเรียกน้ำแล้งซ้ำซากอ่ะ
อืม
คือมันไม่มีไอ้พวกแหล่งน้ำต้นทุนพอ
ครับ
ฮะมันก็ไอ้เรื่องการใช้น้ำก็ไม่สามารถเพาะปลูกได้อย่างเงี้ยฮะเขาเรียกพื้นที่แล้งซ้ำซากตรงนี้มันจะมีอยู่นะครับเพราะว่ามันยังมีการกระจายของระบบ
อ๋อ
ด้านการคลองส่งน้ำไปไม่ถึง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนำเรียงตัวเลขคร่าวๆนะฮะ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
คือประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยอยู่พื้นที่การเกษตรเนี่ยร้อยห้าสิบล้านไร่นะครับ
ครับ
พื้นที่การเกษตรเลยนะฮะ เป็นพื้นที่ชลประทานเนี่ยเอาตัวเลขกลมๆนะครับ
อ่าอ่า
ประมาณสักสามสิบห้าล้านไร่
จากทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบครับ
<laughs>
ฉะนั้นเนี่ยนำเรียนว่ามันยังมีที่ดอนนะครับที่มันใช้ส่งน้ำด้วยคลองไปไม่ได้นะครับ
ต่างกันเยอะ ฮะ
หรือมีพื้นที่ที่มันมีใช้เฉพาะแหล่งน้ำธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงเท่านั้นเองซึ่งมันมีโอกาสที่จะแห้งนะฮะอย่างปีแล้วนะถ้าเกิดคุณพิพัฒน์จำได้ฮะพวกสวนทุเรียนต่างๆแถวแถวแถวอะไรประจวบแถวจันทบุรีอ่ะพวกนี้ก็ปลูกที่ดอนข้างบนน่ะ
อืม อ๋อใช่ โอ้โหมันก็ไม่มีน้ำเนี่ย
ที่เขา คือน้ำเนี่ยพอแหล่งน้ำธรรมชาติมันมันหมดอ่ะมันก็ต้องใช้รถบรรทุกน้ำใช่ไหมเห็นเห็นไหมอย่างปีแล้วที่มีได้ข่าวแล้วที่มันมีการซื้อ
เออ โอ้โห <laughs> ครับ
รถรถคันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืมใช่ขายเป็นคัน
น้ำคันหนึ่งเท่าไหร่อย่างเงี้ยคือคือตรงเนี้ยแต่ว่าทางหน่วยงานภาครัฐก็ได้เตรียมนะฮะทั้งกรมชลประทานเองกับทั้งจังหวัดทั้งปภทั้งอะไรเนี่ย ไอ้เรื่องแหล่งน้ำเรามีเนี่ยแต่ทำยังไงจะขนน้ำไปให้คนใช้ได้
อืม
ถ้าไม่มีระบบคลองส่งน้ำนะโดยโดยไม่สามารถอย่างที่ดอนอย่างเงี้ยน้ำมันไปไม่ถึงเงี้ย
ครับ
แหล่งน้ำธรรมชาติมันก็หมดอย่างเงี้ยมันทำยังไงก็คงต้องใช้พวกรถบรรทุกน้ำครับไปแจกจ่ายน้ำตรงเนี้ยไปช่วย อันนี้คือปัญหาจริงๆนะท่านคุณพิพัฒน์
ใช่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 
มันคือมันคือเรื่องเหมือนเหมือนกับว่าเออมันจะมันน่าจะแก้ได้เนาะ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนี่ฮะอืม
แต่ มันไม่ง่ายแต่อย่างที่ผมนำเรียนว่าไอ้พื้นที่การเกษตรร้อยห้าสิบล้านไร่เนี่ย
ครับ
ไอ้ศักยภาพที่มันสามารถพัฒนาเป็นพื้นที่ชลประทานได้มันแค่หกสิบเองนะ
ฮะ
ก็คือมีมีแบบสามารถสร้างระบบคลองไหลไปตามระบบแรงโน้มถ่วงของโลกได้เนี่ย มันได้ประมาณสักหกสิบล้านไร่เอง
ครับ
แต่ไอ้ที่เหลืออะไรเก้าสิบล้านไร่มันเป็นเหมือนเป็นที่ดอนบ้างใช้ต้องใช้แหล่งน้ำธรรมชาติเท่านั้น
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราจะแก้ปัญหาด้วยการทำแหล่งน้ำขึ้นมาในพื้นที่ให้มันละเอียดมากขึ้นได้ไหมฮะถี่มากขึ้นอะไรประมาณนี้
ผมผมว่านะ การทำแหล่งน้ำกระจายกระจายไปเพราะว่าตรงนี้ อันนี้ดีเลยฮะเป็นเป็นคำเป็นคำถามที่ดีเลยครับเพราะว่า ตอนนี้โครงการขนาดใหญ่เส้นเขื่อนขนาดใหญ่มันสร้างไม่ได้
ใช่
เรื่องติดนู่นนี่นั่น
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะติดเรื่องอะไรต่างๆนานา ตอนนี้การพิจารณาโครงการขนาดเล็กๆเนี่ยซอยย่อยๆไปในตามพื้นที่เขาเรียกขนมครกเนี่ย
อ๋อฮะใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยผมว่าดีนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยฤดูฝนเนี่ย
มันช่วยได้เยอะนะฮะ
ใช่ช่วยเยอะอย่างน้อยฤดูฝนเนี่ยฝนตกลงมามันก็ไม่มันก็เก็บอยู่ในนั้นน่ะ
กับ
ฤดูแล้งก็ได้ใช้ลองคิดว่าทำไมไม่มีที่เก็บมันก็ไม่มันก็ไม่รู้แดงก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ก็ก็คิดง่ายๆอย่างเงี้ย
เออเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ควรจะสละที่ดินมีสักสิบไร่ก็เอาไว้สักไร่หนึ่งนะเป็นที่เก็บน้องเก็บน้ำอะไรก็ว่าไปนะฮะ
เขาเรียกเคยได้ยินโครงการโคกหนองนาอะไร
อ่าอ่าใช่ใช่เคยได้ยินเคยได้ยิน
อ่ามันก็จะมีทั้งโคกทั้งหนองทั้งนาอย่างเงี้ยมันมันเป็นเขาเรียกสมดุลในพื้นที่เอง
ครับ มันตอบโจทย์ได้กว่าเนี่ยอย่างผมนึกถึงสมัยตอนเด็กๆเนี่ยบ้านผมอยู่ริมคลองลำลูกกาเนี่ยนะฮะเอาง่ายๆเอ่อจากหัวไร่ปลายนาเนี่ยหัวหัวหัวนาเขาเรียกว่าบ้านบ้านเขาติดคลองใช่ไหมฮะถึงหน้าน้ำน้ำมาปุ๊บก็ไข่ลงไปอยู่ในแอ่งเก็บน้ำอะไรก็ว่าไปจะมีบ่อเก็บน้ำแล้วก็ด้านหลังก็เป็นนาปลูกไว้กินข้าวมีพ่อข้าวกินมีอาหารกินทุกอย่างเสร็จสรรพหมดเลยเรียบร้อยเลยนะจบข่าวเลย
ใช่ครับ
ทำนาครั้งเดียว
ใช่ ใช่ก็แต่แต่เดี๋ยวนี้คือพอเรามีเขื่อนมีอะไรมันอย่างอย่างฤดูฝนมันทำนานาปีก็ครั้งเดียว
ใช่ใช่อันนั้นไม่มีปัญหา
แต่ตอนนี้ตอนนี้มันเป็นวัฒนธรรมแล้วคนต้องทำนาปรังด้วย
อืมครับ
ฉะนั้นแทนที่จะเพิ่มเพิ่มพูนรายได้มันกลายเป็นฤดูกาลหลักเลยละทั้งแล้งทั้งฝนต้องปลูก <laughs> และบางคนก็ปลูกอ่าเขาเรียกปีสามหนนะฮะ
โอ้โหสามครอบเลย
ปีหนึ่งสามหนสามขอบ
<laughs> อันนั้นหนักเลยอืม
อันนั้นคือก็ต้องมีมีนิดนึงว่าถ้าเกิดเรื่องการหมุนเวียนน้ำเนี่ยบางช่วงจังหวะอาจจะไม่พอ
ครับ อ่าครับ
นะฮะประมาณนั้น
ครับอ่ะเอาละครับมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนครับจะได้เข้าใจว่าหลักการไม่ได้แปลว่ามีน้ำแล้วท่านใช้เต็มที่เลยนะฮะ
ก็คือผมนำเรียนนะฮะในปีที่ผ่านมาปีหกเจ็ดเนี่ยครับ มันก็มีวิพื้นที่วิกฤตหลายพื้นที่นะครับในพื้นที่ภาคเหนือที่เกิดอุทกภัย นะครับอีสานตอนบนก็เกิดอุทกภัยนะครับซึ่งตรงนี้วิกฤตตรงนั้นรัฐบาลก็ปรับไปช่วยฟื้นฟูแล้ว
ครับ
แต่ภายใต้วิกฤตตรงนั้นนะครับมันก็เป็นโอกาสที่ว่าเขื่อนก็กักเก็บน้ำได้เต็ม
อืม
นะครับตรงที่ว่าฤดูแล้งปีนี้นะครับก็ผมมั่นใจนะในโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยพอปลูกได้เต็มพื้นที่เลยครับ ที่ที่ไปจะจะสามารถทำได้
ครับ
แล้วก็ตรงในหลายพื้นที่เองอ่างเก็บน้ำในเขตตะวันออกเฉียงเหนือเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนจุฬาภรณ์นะฮะเขื่อนน้ำอูนเงี้ยปลูกก็ได้เต็มที่ครับ
อืม
ตามตรงนั้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นจากวิกฤตที่ฝนเยอะก็กลายเป็นโอกาสของฤดูแล้งที่จะได้เพิ่มพูนรายได้มีการเพาะปลูกกันได้มากขึ้น
ครับ
ก็เป็นอาชีพหลักของเกษตรกรอยู่แล้ว ครับแล้วในเรื่องของ อี อี ซี เองครับค่อนข้างมีความมั่นคงนะครับปีนี้ครับส่วนภาคใต้เนี่ยเดี๋ยวก็คงจะหมดฝนละ
อ่า
ซึ่งผมคาดว่าในพื้นที่พื้นท่วมน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยคงจะหมดไปไปในปีนี้ครับหมดไป
ครับ
นะครับปีใหม่ก็ไม่ท่วมแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ครับมันเป็นช่วงจากวิกฤตแล้วมันจะเป็นโอกาสที่จะสร้างขึ้นซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามจะมีโครงการต่างๆลงไปช่วย ช่วยทางประชาชนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยครับก็ดูสถานการณ์นะครับฟังแผนการจัดการหรือแผนการจัดการน้ำของหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งตรงนี้ผมมั่นใจว่าไอ้แล้งเนี่ยครับจาก
อืม
ที่จะแห้งแล้งไปมากๆอาจจะน้อยลง และอาจที่ก็อาจเคยเกิดอาจจะไม่มีอย่างเงี้ยฮะมันแต่ว่าทั้งนี้นั้นมันต้องช่วยกันครับ
ครับ อืม
เพราะว่าครับน้ำเยอะไม่ใช่เราจะใช้อย่างเต็มที่ ก็ต้องเผื่ออย่างที่ผมเรียนว่า แล้งต่อฝนฝนต่อแล้งต้องบริหารจัดการน้ำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับรวมถึงด้านการใช้น้ำอย่างประหยัดก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับถึงแม้น้ำเราจะเยอะนะครับและผมคิดว่าในเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมครับในเรื่องการจัดการน้ำเนี่ย คือบางทีเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาดูไม่ถึงครับ
ฮะ
ยังไงเนี่ยประชาชนหรือเกษตรกรถ้าเกิดมันส่งปัญหาประสบปัญหาเช่นน้ำยังไปไม่ถึงนะครับน้ำมีอาจจะยังไม่ไปถึง หรืออาจจะมี การทำนาที่ผิดแผนไป
ครับ
ทำให้น้ำไปไม่ถึงช่วงปลายคลองอย่างนี้ฮะก็สามารถติดต่อทางเจ้าหน้าที่ชลประทานครับคือท่านอย่าเพิ่งไป ว่าว่าน้ำเยอะทำไมฉันไม่ได้บางทีมันมีอุปสรรคต่างๆนาคนสูบระหว่างทางไปอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเยอะซะด้วย
เออมันก็ไปถึงท่านดังนั้นท่านแจ้งฮะมายัง กรมเจ้าที่กรมชลประทานครับยินดีที่จะรับฟังของท่านและเพื่อไปปรับแผนการบริหารจัดการ มาส่งเสริมสนับสนุนท่าน
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ยังยืนยันในเรื่องที่ว่า เราจะต้องใช้น้ำที่มีมากให้เกิดสมดุลและเป็นทั่วถึงและเป็นธรรมให้กับทุกภาคส่วนอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ฝากทางประชาชนให้เขามีส่วนร่วมครับในการจัดการของเราครับ
ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวการหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณธเนศครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณธเนศสมบูรณ์นะครับผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วงเล่าข่าว
ยินดีครับ
ในช่วงหน้าครับกลับมาจะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับเรื่องราวของพลังงานสะอาดพลังงานที่จะเปลี่ยนโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษ์อัครรังสี อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเดี๋ยวคุยกันในช่วงเล่าอนาคตส่วนคำถามวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังว่า โครงการคุณสู้เราช่วยซึ่งธนาคารออมสินได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับ ธนาคารจะเปิดให้ลงทะเบียนโดยใช้ช่องทางของธนาคารสองช่องทางด้วยกันคำถามคือช่องทางที่ว่าเนี่ยมีช่องทางอะไรบ้าง ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ